4 สิ่งครับที่ต้องรู้เมื่อคุณอกหักนะครับเดี๋ยวมาฟังนะว่า 4 สิ่งนี้มันคืออะไรนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้แล้วก็นำปฏิบัติได้นะครับ4สิ่งนี้นะครับนำฟังกันนะครับ ข้อแรกครับข้อแรกก็คืออยู่กับความเป็นจริงครับอยู่กับปัจจุบันนะครับพูดง่ายๆก็คืออยู่กับปัจจุบันนะครับบางคนนะฮะไปจมปักอยู่กับอดีตนะครับไม่สามารถที่จะอยู่กับปัจจุบันได้นะครับบางคนเศร้าจนไม่รู้สึกว่าตัวเองเหมือนสูญเสียความเป็นตัวเองไปนะครับดังนั้นนะฮะคุณอยากร้องไห้คุณร้องไปเลยครับอยู่ปัจจุบันเยอะๆนะครับอยากร้องไห้ร้องไม่ต้องทำตัวที่แข็งแกร่งไม่ต้องทำตัวรู้สึกว่าตัวเองสตรองที่จะเวลาอกหักแล้วไม่ร้องไห้ฉันทำตัวเหมือนเดิมจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับคุณอยากร้องไห้คุณร้องเลยครับร้องให้เต็มที่ครับพอคุณร้องเต็มที่ปุ๊บคุณก็ตั้งสติครับพอตั้งสติแล้วก็มานั่งทบทวนในสิ่งต่างๆที่ผ่านมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับดังนั้นนะฮะตั้งสติก่อนนะครับเวลาเราอยู่กับปัจจุบันแล้วคุณจะมีสตินะครับ ข้อที่2ครับข้อที่2ก็คือการเยียวยาตัวเองนะครับเยียวยาตัวเองคืออะไรคือการเพิ่มคุณค่ากับตัวเองคือ value นะครับเพิ่มคุณค่ากับตัวเองนะครับบางคนไปด้อยค่าตัวเองว่าฉันไม่สวยฉันไม่เก่งฉันไม่รวยฉันไม่มีความสามารถต่างๆนานาคำเหล่านี้ฮะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราด้อยค่าตัวเองตลอดเวลานะครับคุณต้องรู้จักเยียวยาตัวเองนะครับคุณจะทำยังไงล่ะที่จะเยียวยาตัวเองคุณไปใช้ไลฟ์สไตล์ของตัวเองเลยครับคุณปลดปล่อยในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะครับคุณไปเพิ่มศักยภาพในสิ่งที่คุณทำนะฮะคุณอย่ารู้สึกว่าคุณด้อยค่าตัวเองอย่าไปรู้สึกว่าไปรู้สึกคิดลบนะครับคิดบวกเข้าไว้นะครับเยียวยาตัวเองคุณมีไลฟ์สไตล์แบบไหนคุณอยากชอบออกกำลังกายชอบเล่นกีฬาชอบอะไรคุณทำไปเลยครับทำให้รู้สึกว่าตัวเองเพิ่มศักยภาพตัวเองนะครับไปหาความรู้ไปหาความรู้ที่มันแปลกๆใหม่ๆเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเอง up level ขึ้นมานะครับข้อที่2ครับข้อที่3ครับข้อที่3คือ อยู่กับตัวเองครับอยู่กับตัวเองคืออะไรครับคือการได้เรียนรู้ตัวเองนะครับว่าที่ผ่านมานะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะทบทวนในสิ่งต่างๆตัวเองว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยมันคืออะไรเหตุการณ์ที่ผ่านมามันคืออะไรนะฮะความรักของเรานะฮะที่ไม่ประสบความสำเร็จมันเพราะอะไรจะทำยังไงให้ รู้สึกกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับบางคนนะครับสูญเสียความเป็นตัวเองไปเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ทบทวนไม่ได้รู้สึกว่าอยู่กับตัวเองมาให้มากขึ้นนะครับ ไปเหมือนกับไปจมอย่างที่ผมบอกว่าไปจมอยู่กับอดีตจนมากเกินไปนะฮะดังนั้นนะฮะอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นเพิ่มจากคุณทำอะไรทำนะฮะเพิ่มศักยภาพตัวเองก็ทำไปเลยครับคุณไปเรียนรู้อะไรก็ทำไปเลยนะฮะไม่ต้องไปสนใจใครนะเพราะชีวิตเป็นของเราคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำนะฮะเต็มที่ในตัวของคุณนะครับไลฟ์สไตล์คุณไปเที่ยวก็ไปนะฮะอย่างนี้นะฮะข้อที่4ครับข้อที่4ก็คือเมื่อคุณทำ3ข้อนี้แล้วเนี่ยข้อที่4มันจะเกิดขึ้นนะครับข้อที่4ก็คืออะไรคือการสร้างแรงดึงดูดนะครับเมื่อคุณ ค้นพบ ในตัวเองแล้วนะทำมา3ข้อแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะเปิดโอกาสให้ใครก็ได้นะครับหมายถึงว่าให้ใครหมายถึงว่าพูดคุยกันนะฮะไม่ใช่ว่าไปหาความรักไปที่แบบว่าเร็วจนเกินไป available จนเกินไปมันก็ไม่ใช่นะครับคุณสร้างแรงดึงดูดหมายถึงว่าคุณไปพบปะเพื่อนฝูงไปพูดคุยกับคนอื่นได้บ้างเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะฮะแต่ว่าการเปิดโอกาสเนี่ยผมหมายถึงว่าการพูดคุยนะครับไม่ใช่ว่าคุณไปเริ่มรักใหม่เลยเนี่ยไม่ได้นะครับคุณต้องศึกษาใจคอก่อนนะฮะเหมือนว่าคุณให้โอกาสเขาเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องนะฮะพูดกันไปก่อนรู้ศึกษาใจคอไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะครับการสร้างแรงดึงดูดเนี่ยคุณจะทำให้คุณมีเสน่ห์นะครับจะทำยังไงคุณมีเสน่ห์ก็คือการ ที่ทำการพูดคุยกันยิ้มแย้มแจ่มใสการมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองการเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละฮะสร้างแรงดึงดูดคนดีๆจะเข้ามาแล้วก็ศึกษากันนะครับนี่นะฮะ4ข้อที่สามารถทำได้นะครับผมว่ารับรองว่าสาวๆทุกคนนำไปใช้ได้และปฏิบัติได้ครับถ้าชอบกดไลค์แชร์เพื่อนนะครับแล้วสามารถติดตามผมในเพจเบิร์ต พสิษฐ์ สิทธิวงศ์ศิริครับอย่าลืมนะครับความรักไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายครับมาพบกันครับ